สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ พ่อพันธุ์ไก่ที่ดีนะครับ ครับนี่ก็เป็น พ่อไก่ดาวรุ่งนะครับ สายพันธุ์พม่า ครับน้ำหนักประมาณ สองโลหก สองโลเจ็ด เป็นสายพันธุ์พม่านะครับ ลักษณะดี หน้าตาแดงครับ แววตาแจ่มใส ครับนี่ดู เกล็ดนะครับ เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ ครับสูงครับลักษณะดี ครับประมาณนี้ครับ